นะที่กูน้อง
ที่คือนอนใช่ใช่ใช่ อ่ะเดินไป
แม่
อืม
แม่แม่
ครับ
แม่กูมา
อืมไปดีๆเออไป
ลูกตั้งกู ลูกตั้ง ลูกตั้งที่กู
อืม
แม่
คุณนะ อย่าเห็นหยังนะ
แม่
เออ เบิ่งดูอย่าเห็นหยัง
แม่
อืม
แม่แม่แม่ลูกโตโต
ครับ
ได้หยัง
อย่าเชียร์มวย
บอกไปแม่
<laughs> บ่เข้าไปจะไปไหนล่ะทีนี้
เกะเต็ม
อีวาตินโอ้ยเห็นแล้วทีนี้
แม่อาทิตย์นู้นอาทิตย์นู้นนี่
รู้ดี
อาทิตย์แม่อาทิตย์
ไปขอย่าก่อนไปขอย่าก่อนแล้ว ตาตังกินได้ไหมครับไปขอย่าก่อนตาตังกินนะครับแล้วไป
แม่แม่ต้องเกะอาทิตย์
เออไปบอกย่าก่อนแล้ว
บอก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 
เอา <laughs> นี่นี่นี่ มันไม่ใช่เข้ากินเนี่ยโอตินมาแล้วครับ
ไอติมแต่ตอนนี้
โอตินเย็นเฮ็ดจังไหนก่อน
ครับแม่
จุ๊บเหม่งด้วย เออ ไปกินข้างนอกแล้ว
กินเนาะ
เอาไม่เอาของเล่นดิ
เอาคนแม่ เอาอะไร แม่ที่ว่าเล่นไง
อืมไป
แม่
ครับ
อะไรแม่
อะไรครับ
ช่วยอะไรแม่
อะไรครับ
ช่วยอะไรแม่
อันไหนอุ้ยเหม็น เหม็นอะไรครับ เหม็นอะไรครับ
แม่ ช่วยกายแม่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เสื้อลูกมันเป็นที่รองนั่งของย่าครับ มันเปียกย่าก็เลยเอาไปตากครับ เข้าใจไหม เออไปนั่งกินแล้วไปนั่งกินแล้ว
นะ
ฮะ
นะ
ฮะ
นะนี่ นะ
กินไหมเปิดได้ไหมเปิดฝาได้ไหม
นะ นะ นะอันนี้
ครับ
ผู้อันนี้